แชร์ประสบการณ์การฉีดฟิลเลอร์ครั้งแรกในชีวิต และเทคนิคการเลือกหมอแบบสาวอายุน้อยร้อยหน้า ออกตัวก่อนเลยคลิปนี้ no spon นะคะ อยากดูรีวิวตัวอื่นกิ้งลงให้แล้วใน playlist เล่าเรื่องศัลยกรรม ครั้งนี้จะพูดถึงเรื่องการฉีดฟิลเลอร์นะคะอย่างแรกเลยกิ้งอาจจะไม่ค่อยดูเรื่องชื่อคลินิกค่ะจากประสบการณ์เคยบ้งมาแล้ว ชื่อคลินิกไม่ได้การันตีความสามารถของหมอนะคะ ต้องแยกกันก่อนจะตัดสินใจทำที่ไหนกิ้งเลยเน้นไปคุยกับหมอมากๆ ที่ลองทักคลินิกไปกว่า สิบ คลินิกมากเลยเขาจะขอเงินมัดจำก่อนไม่ว่าเราตัดสินใจทำหรือไม่ทำจนมาโป๊เชกับหมอคนนี้ค่ะ ไม่มีค่าปรึกษา คนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาเพราะเขาเป็นดาว TikTok ตามมาไม่ใช่เพราะชื่อเสียงนะคะ เพราะว่าเห็นผลงานอันนี้คือบรรยากาศในวันปรึกษา
ว่าตรงไหนดีอะคะแต่
ตำแหน่งเนี้ยมันชัดเมื่อไหร่เนี่ยใส่ขมับประมาณข้างละหนึ่งซีซีเราอยากให้หน้าเป็นรูปไข่นะข้างบนมันต้องมนแล้วข้างล่างมันก็จะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนหนึ่งต่อ ศูนย์จุดแปด ต่อ ศูนย์จุดหก นะครับ
จุดจุดนี้ตาลอยตอนเราเข้าไปคุยกับหมอเราจะรู้เลยค่ะว่าแบบมันไม่เชิงพาณิชย์มากไป ใส่ใจให้คำปรึกษาดีหมอสักกี่คนที่พูดแบบนี้
เมเตอร์เนตก็นิยมใช้แล้วก็แต่ว่ายี่ห้อนี้จะเปลือง
เดี๋ยวจะลืมอวยยศสปอนเซอร์ส่วนตัวของเราคือที่นั่งอยู่บนเก้าอี้นะคะ ส่วนฟิลเลอร์ที่คลินิกก็คือแกะกล่องให้ดูต่อหน้าอย่างนี้เลย ที่นี่คือไม่มีการปิดการขายจริงๆ ที่ไปปรึกษาก็ปล่อยกลับบ้านดีๆนะ ไม่มีแบบทำนองยื้อยุดฉุดกระชากกิ้งจะตัดสินใจทำจริง ๆ ก็คือ หนึ่ง เดือนค่ะ นี่คือกำลังฉีดขมับหางตามันยกขึ้นหน่อยๆนะคะ เออคืออันนี้คือ happy พอกิ้งอะหางตาตก ก็ฉีดร่องแก้มมาข้างละครึ่งซีซีเพราะมันหายจริง ๆ อุปสรรคก็คือร้องไห้ไม่ได้ปวดมาก แรก ๆ จะเป็นก้อนกลมๆเลยค่ะ
มันตึงอะ
แต่ตอนฉีดสำหรับกิ้งคือไม่เจ็บเลยนะ มันจะมาปวดหลังฉีดประมาณ สองถึงสาม วัน อันนี้คืออัปเดตของ สาม เดือนค่ะ กิ้งรู้สึกว่าร่องแก้มถ้ายูดเยอะๆ มันก็ยังมีนะ แค่ข้างละครึ่งซีซี ส่วนขมับคือฟูสวยมาก มีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามไว้นะ